สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนู สาม เมนูนะคะ จากอกไก่ลดน้ำหนักนะคะจำนวนแคลอรี่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่แน่นอนนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้เราบุบกระเทียมก่อนค่ะ ค่ะ เราจะเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ นะคะ ให้เราเตรียมอกไก่ ซึ่งวิธีทำอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะ ในส่วนของอกไก่นะคะ ลูกชิ้นอกไก่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเตรียมในส่วนของผักกันค่ะ ซึ่งวันนี้แอดมินเลือกใช้กะหล่ำปี แครอท และต้นหอมนะคะ เพื่อแต่งความสวยงามให้จานและให้ความหวานจากน้ำธรรมชาติเลยนะคะ โดยเราจะใช้น้ำซุปนะคะ คะ ซึ่งเป็นน้ำซุปที่ทำเองนะคะ อยู่ในคลิปใต้นี้นะคะ เรามีวิธีทำอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้น นะคะให้เราปรุงรสตามชอบเลยค่ะโดยเราจะเลือกใช้นะคะน้ำปลาโลโซเดียมนะคะและซีอิ๊วขาวโลโซเดียมเป็นตัวชูรสนะคะนั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะกินร้อนๆโดยไม่ต้องทานกับข้าวในมื้อเย็นก็ได้นะคะ
ค่ะทีนี้เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะเราก็จะใช้อกไก่ในลักษณะอย่างนี้นะโดยที่เราต้องเอาด้านนอกที่มันเป็นมันออกให้หมดเลยนะคะไม่ให้เหลืออันนี้ยังมีเหลืออีกนิดๆนะทีนี้นะคะเราจะ ใช้ช้อนจิ้มนะเพื่อที่จะเครื่องที่เราจะหมักเนี่ยมันจะได้เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ นี่ใช้ช้อนจิ้มอย่างนี้นะคะ ใช้จิ้มให้หมดเลยทั้งหน้าและหลังนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อนะนี่นี่จะเริ่มจิ้มนะ นะคะ จิ้มจนหมดเลยสูตรนี้นะคะจะฉ่ำนมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนื้อไม่แห้งนะคะหลายคนเจอปัญหานะเนื้อแห้งนะคะแต่สูตรนี้บอกเลยเนื้อไม่แห้งทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราใส่ภาชนะลงภาชนะอย่างนี้เนาะไก่ใส่นมนะคะสองถ้วยตวง และนะคะเกลือสีชมพูนะคะ หนึ่งหยิบมือ และนะคะพริกไทยดำค่ะ ตามชอบเลยนะอันนี้น้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวโลโซเดียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมักทุกอย่างให้เข้ากันนะคะอาจจะใช้มือนิดนึงนะอันนี้ล้างสะอาดแล้วนะบางคนก็ใช้ถุงมือก็ได้นะ อันนี้กินกันเองก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ หลังจากนั้นนะคะเอาเข้าตู้เย็นนะคะแพ็คไว้นะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปนาบกับกระทะกันนะคะในกระทะนะคะแล้วก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ เราฝาปิดไว้นะคะแล้วก็ใช้ไฟค่อนข้างต่ำนะคะนับไว้อย่างนี้นะคะค่ะทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าอกไก่เป็นอย่างนี้แล้วเนาะเราก็พลิกนะคะอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ นะคะพลิกนะคะ และระหว่างนี้นะคะเราก็เอาแครอทนะคะรวมถึงฟักทองนะคะใส่ลงไปค่ะในกระทะนะคะ เพื่อให้มันทานคู่กัน นะคะ ก็หมั่นดูแครอทหน่อยนึงว่าเออพวกนี้มันจะนั่นหรือยังนะ มันก็จะได้ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอกไก่นะคะพริกไทยดำนมสดนะคะ แบบสูตรนะคะ นุ่มแล้วก็ฉ่ำนะคะ นมนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมนมจะซึมเข้าไปเยอะมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับมีนิดเดียวค่ะ ควรหมักไว้เกิน สามสิบ นาทีนะคะ หรือให้ดีนะคะ ถ้าอยากจะอร่อยเนื้อเน้นๆเลยนะ ก็ควรหมักไว้เป็นเวลาหนึ่งคืน เช้ามาเราค่อยนาบนะคะ จะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
เป็นไง เป็นไงมั่งคะสำหรับ สาม เมนูทำง่ายจริงๆนะคะ ที่สำคัญแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ ลองไปทำดูค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ